สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมา พบกับการเรียกชื่อแอลคีนกับคุณครูฉวีวรรณนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ จุดประสงค์นะคะ เขียนสูตรโครงสร้างและเรียกชื่อแอลคีนตามระบบ IUPAC แอลคีนเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนไม่อิ่มตัว มีพันธะคู่อย่างน้อย 1 พันธะอยู่ในโมเลกุลนะคะ เริ่มมีได้ตั้งแต่คาร์บอน 2 อะตอมขึ้นไป ในสูตรโมเลกุลทั่วไปของแอลคีนก็คือ CnH2n นะคะ การเรียกชื่อแอลคีนก็จะคล้ายๆกับแอลเคนนะคะ ที่มีจำนวนอะตอมของคาร์บอนเท่ากัน ก็คือเราจะนับเป็นภาษากรีกเหมือนกันนะคะ เปลี่ยนท้ายเสียงจากเอนเป็นอีนนะคะ การเรียกชื่อแอลคีนนะคะ เราจะมาดูสูตรโมเลกุลกันก่อน การเรียกชื่อแอลคีนจากสูตรโมเลกุล ให้เรียกแบบเดียวกับแอลเคนที่มีจำนวนอะตอมของคาร์บอนเท่ากัน แต่เปลี่ยนท้ายเสียงจากเอนเป็นอีน มาดูตัวอย่างกันค่ะ สูตรและชื่อของแอลคีนนะคะ คาร์บอน 2 ตัวนะคะ จะเป็นเอทีน 3 ตัวเป็นโพรพีน 4 เป็นบิวทีน 5 เป็นเพนทีน 6 เฮกซีน 7 เฮปทีน 8 ออกทีน 9 โนนีน 10 เดคีนค่ะ การเรียกชื่อแอลคีนตามระบบ IUPAC นะคะ จะมี 2 แบบคือ ถ้าโมเลกุลเป็นสายยาวไม่มีกิ่ง ให้นับตำแหน่งพันธะคู่ให้เป็นตัวเลขน้อยที่สุด แล้วในข้อ 2 นะคะ การเรียกชื่อถ้าไม่มีโซ่กิ่งนะคะ ให้ นับตามจำนวนคาร์บอนอะตอมที่เป็นภาษากรีกเหมือนแอลเคน นะคะ ตามด้วยตำแหน่งของพันธะคู่ แล้วเปลี่ยนท้ายเสียงจากเอนเป็นอีน นะคะ ตรงนี้เวลาเรานับก็คือ 1 2 3 4 นะคะ ยาว 4 เขียนเป็นบิวนะคะ พันธะคู่อยู่ตำแหน่งที่ 1 เขียนเป็น 1 แล้วก็ลงท้ายเสียงเป็นอีน เป็นบิววันอีน ค่ะในตัวอย่างข้อที่ 2 ก็เป็นนับ 1 2 3 4 5 6 ทำไมนับทางซ้ายก็เพราะว่านับให้ตำแหน่งพันธะคู่เป็นตัวเลขน้อยที่สุดนะคะ เพราะนั้นยาวสุดเท่าไหร่ 6 ใส่เฮก ตำแหน่งพันธะคู่เป็น 2 ใส่ 2 นะคะ แล้วก็ยาลงเปลี่ยนให้เสียงเป็นอีน ก็เป็น hex to ene นะคะ ในข้อนี้ นับ 1 นับ 2 3 4 5 6 7 นับซ้ายไปขวาเพราะว่าตำแหน่งพันธะคู่จะอยู่ 3 กับ 4 แต่ถ้าเรานับขวามาซ้ายมันจะอยู่ตำแหน่ง 4 กับ 5 นะคะ เราก็เลยต้องนับซ้ายไปขวา เพราะนั้นยาว 7 เป็นเฮป ตำแหน่งพันธะคู่คือ 3 เปลี่ยนท้ายเสียงเป็นอีนแล้วก็เป็นเฮปทรีอีน นะคะ ในกรณีที่มีหมู่แทนที่หรือเป็นโซ่กิ่งนะคะ เราก็จะนับ และอ่านเหมือนคล้ายแอลเคนนะคะแอลคีนที่มีโซ่กิ่งเวลาเรานับก็คือ นับจากด้านปลายที่ทำให้ตำแหน่งของพันธะคู่มีตัวเลขน้อยที่สุด แล้วการเรียกชื่อ ก็เหมือนกับแอลเคน การเรียกชื่อให้หมู่แอลคิลเป็นโซ่กิ่งนะคะบอกตำแหน่งกิ่ง จำนวนกิ่งชื่อกิ่งแล้วตามด้วยโซ่หลักตำแหน่งพันธะคู่ท้ายเสียงเป็นอีน ตัวอย่างเช่นด้านนี้นะคะนับขวาไปซ้ายนับ1 2 3 4และ5โซ่กิ่งเกาะตำแหน่งที่3ก็เป็น ตำแหน่งกิ่ง นี่ชื่อกิ่งเนาะแล้วโซ่หลัก แล้วตำแหน่งพันธะคู่ แล้วท้ายเสียงเป็นอีน ก็เลยเป็น3เมทิลเพนทูอีน ส่วนด้านนี้นับซ้ายไปขวานับ1 2 3 4 5 6นะคะกิ่งเกาะตำแหน่งที่2กับตำแหน่งที่3เพราะนั้นเราต้องอ่านตำแหน่งกิ่งก่อนก็เป็น2 3ไดเมทิลเฮกซ์ทูอีน อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะนับ1 2 3 4 5และ6นับตรงนี้กิ่งเกาะตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่4แล้วก็ตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่2กับตำแหน่งที่4เป็นกิ่งชนิดเดียวกันเป็นกิ่งที่มีขนาดเล็ก ส่วนตำแหน่งที่3เป็นกิ่งที่มีคาร์บอน2ตัวเป็นเอทิลนะคะเวลาเราอ่านตาม เรียงลำดับภาษาอังกฤษก็คือ E มาก่อน M นะคะก็เป็น3เอทิล2 4ไดเมทิลเฮกทูอีนในกรณีที่หมู่แทนที่ เป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่หมู่แอลคิลนะคะเราก็จะนับ ให้ตำแหน่งพันธะคู่น้อยสุดเหมือนเดิมไม่ว่ากิ่งนั้นจะอยู่ทางไหนก็ตามนะเรายึดตำแหน่งพันธะคู่นะคะสำหรับแอลคีน นับ1 2 3 4 5และ6นั้นตำแหน่ง กิ่งมี2กิ่งละตรงนี้เป็น Cl คลอรีนนะคะตรงนี้เป็นเมทิลเพราะนั้นเวลาเราอ่าน นะคะตัว C มาก่อนตัว M นะคะก็เป็น 2 คลอโร 3เมทิลเฮกซ์ทูอีนข้อนี้ถึงแม้ฟลูออรีนจะอยู่ทางนี้เราก็ยึดตำแหน่งพันธะคู่เป็นหลักเหมือนเดิมนับ 1 2 3 4 5 6 ตรงนี้กิ่งเล็กกิ่งเล็กตรงนี้ฟลูออรีน นะคะเวลาอ่าน F มาก่อน M เนาะ4ฟลูออโร 2 3ไดเมทิลเฮกซ์ทูอีน นะคะ ส่วนตัวอย่างนี้ นับ 1 2 3 4 5 6 7 ตรงนี้เป็นกิ่งนะลูกนะตรงนี้เป็นกิ่ง เพราะนั้นอ่าน 6 6 ไดเมทิล 2 แล้วก็เฮปทีน ต่อไปเป็นไซโคลแอลคีนนะคะการเรียกชื่อแอลคีนที่ต่อกันเป็นวงจะเริ่มตั้งแต่คาร์บอน 3 อะตอมขึ้นไป มีสูตรทั่วไปก็คือ CnH2n-2 นะคะการเรียกชื่อของแอลคีนที่เป็นวงก็จะอ่านเหมือนกับแอลคีนก็คือเติมคำว่าไซโคนำหน้าแล้วลงท้ายเสียงเป็นอีนนะคะอย่างตัวนี้ก็จะเป็นคาร์บอนตัวที่ 1 2 3 และ 4 นะคะก็จะเป็นไซโคบิวทีน ไซโคก็คือเป็นวงนะคะบิวก็คือมีคาร์บอน 4 ตัวแล้วก็ลงท้ายเป็นอีนเพราะว่ามีพันธะคู่ ตรงนี้นะคะนับพันธะคู่ให้น้อยสุดตรงนี้ก็ 1 2 3 4 5 และ 6 ก็เป็นมีคาร์บอน 6 ตัวก็เป็นไซโคเฮกซีนค่ะ ถ้าเกิดว่า แบบวงนะคะมีกิ่งที่มา เกาะอยู่กับ คาร์บอนด้วยในวงนะคะเราก็จะเรียกตำแหน่งกิ่งก่อนนะคะเหมือนกับที่เป็นโซ่ตรงคือเป็นตำแหน่งกิ่งชื่อกิ่งนะคะ เวลาที่เรานับเราก็ต้องให้ตำแหน่งกิ่งและหมู่แทนที่มีเลขต่ำที่สุดนะคะก็ตรงนี้ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 ก็จะเป็น1เมทิลไซโคเฮกซีน นะคะมีคาร์บอน 6 ตัว นะคะอ่าน กิ่งก่อน แล้วตามคำว่าไซโคแล้วก็เป็นเฮกซีนนะคะ ส่วนตรงนี้เราก็ต้องยึดตำแหน่งพันธะคู่เป็นตำแหน่งน้อยที่สุดอยู่ดีก็นับ 1 2 3 4 5 และ 6 เพราะฉะนั้นตำแหน่งกิ่งเป็น 3 กับ 5 เนาะก็จะเป็น 3 5 จำนวนก็คือไดเมทิล ไซโคเฮกซีนค่ะ ทีนี้มาลองโจทย์กันเราจะนับซ้ายหรือขวากันดีนักเรียนคิดแป๊บหนึ่ง เรานับซ้ายเนาะนับ1นับ2 3 4 5 6ทำไมนับซ้ายเพราะว่าตำแหน่งพันธะคู่มันจะเป็นตัวเลขที่น้อยที่สุด นะคะอ่านว่าอะไรดี อ้าว ตรงนี้เป็นโซ่ตรงไม่มีกิ่งก็อ่านยาวเลยนะลูกเนาะก็เป็น เฮก นะคะตำแหน่งพันธะคู่คือ1แล้วก็ลงท้ายเป็น อีน นะคะ ตรงนี้นับข้างนี้1 2 3 4 5และ6เพราะนั้นกิ่งเกาะ2ตำแหน่งกิ่งเกาะ2ตำแหน่ง เวลาเราอ่านต้องอ่าน ตำแหน่งกิ่งก็คือ2แล้วก็5จำนวนกิ่งก็คือได ชื่อกิ่งคือเมทิล ยาว6ก็คือเฮก ตำแหน่งพันธะคู่คือ2แล้วก็ลงท้ายเสียงเป็นอีนนะคะ อ้าวถูกต้องไหมเอ่ย เป็นอย่างนี้นะอ้าวต่อไป ข้อต่อไป ตัวนี้เราวงนะลูกเนาะตัวนี้พอเป็นวงเราขึ้นว่า ไซโค มีกี่มุมละ1 2 3 4 5มี5มุมก็แปลว่า5คาร์บอน5ตัวก็เป็นไซโค เพน ทีน นะคะไซโคเพนทีนตัวนี้นับซ้าย1 2 3 4 5และ6ตรงนี้กิ่งตรงนี้กิ่ง นะคะอ่านว่าอะไรลูก อ่านว่า3 4นะลูกเนาะได เมทิล ยา6ก็เป็นเฮก ตำแหน่งพันธะคู่นะคะเป็น2แล้วก็ลงท้ายเสียงเป็นอีน นะคะ ส่วนข้อนี้ต้องนับซ้ายขวานะคะก็ให้ตำแหน่งพันธะคู่น้อย1 2 3 4 5 6นะคะมีกิ่ง1กิ่ง2กิ่ง3กิ่ง4กิ่งทีนี้กิ่ง4กิ่งเนี่ยไม่เหมือนกันเวลาเราอ่าน นะคะ ตัว B มาก่อนเลยเนาะ B มาก่อน M ก็เป็น4โบรโม4โบรโมคือของโบรมีนไปแล้วเนาะ ขีดขั้นด้วยตำแหน่งกิ่งของเมทิลเป็น2 3แล้วก็5มีกี่กิ่งคะลูก3เนาะเป็นไตร ชื่อกิ่งเมทิล ยาว6ก็เป็นเฮก แล้วก็ตำแหน่งพันธะ คู่เป็น2แล้วก็ลงท้ายเสียงเป็นอีน เป็น4โบโม2 3 5ไตรเมทิลเฮกทูอีน ถูกไหมเอ่ย ถูกต้องไหมคะ สรุปแล้วนะลูกนะ หลักการอ่านชื่อของแอลคีนก็คือ 1. นับโซ่หลักให้ยาวที่สุด โดยให้ตำแหน่งพันธะคู่เป็นตัวเลขที่น้อยที่สุด การเรียกชื่อหรือการอ่านนะคะ ให้ บอกตำแหน่งกิ่ง จำนวนกิ่ง ชื่อกิ่ง แล้วถึงจะตามด้วยโซ่หลักว่าคาร์บอนยาวเท่าไหร่ แล้วก็บอกตำแหน่งพันธะคู่ที่มันอยู่ แล้วเปลี่ยนท้ายเสียงเป็นอีนแค่นี้เองนะคะ ถ้าโซ่กิ่งมีหมู่ต่างกันให้อ่านชื่อกิ่งตามตัวอักษรภาษาอังกฤษ นะคะสำหรับวันนี้ ในการเรียนการเรียกชื่อของแอลคีนนะคะ ก็คงจะพอเข้าใจได้บ้าง ถ้าคนไหนสงสัยตรงไหนก็ โทรมาถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ